ข้อที่4นะครับ สำหรับข้อที่4เขาบอกว่าให้ A เป็นจุดในจตุภาคที่1นะครับหรือ quadrant 1โอเคไหมและเป็นจุดศูนย์กลางของวงกลม C ที่มีรัศมี3หน่วยถ้า C ผ่านจุดโฟกัสทั้ง2ของไฮเปอร์โบลา 2y ยกกำลัง2ลบ 3x ยกกำลัง2ลบ 12y บวก 6x บวก9เท่ากับ0แล้วระยะทางจากจุดกำเนิดไปยังจุด A มีค่าเท่าใดนะครับข้อนี้เรื่องอะไรครับ ภาคตัดกรวยม.ปลายนะครับ ภาคตัดกรวย เป็น keyword นะครับเห็นปุ๊บลองไปทบทวนดูว่าภาคตัดกรวยที่ควรรู้มีอะไรบ้างโจทย์ข้อนี้เนี่ยมันมีทั้งเนื้อหาของภาคตัดกรวยและเรขาคณิตวิเคราะห์เนาะลองไปทบทวนสูตรดูนะครับว่ามีสูตรอะไรบ้างที่เราควรรู้เกี่ยวกับภาคตัดกรวยและเรขาคณิตวิเคราะห์ ข้อนี้ครับโจทย์ให้อะไรมาเขาบอกว่า ผ่านจุดโฟกัสทั้งสองของไฮเปอร์โบลานะครับ ให้สมการไฮเปอร์โบลามาพี่จัดรูปสมการไฮเปอร์โบลาก่อนเลยนะครับวิธีการจัดรูปครับอันดับแรกโฟกัสทีละคู่นะครับเริ่มจาก y ก่อนแล้วกันเนาะโฟกัสที่ตัวแปร y ครับพี่ดึง2ออกมา จะได้2คูณด้วย y ยกกำลัง2นะครับจากลบ 12y ดึง2ออกไปเหลือลบ 6y นะครับซึ่ง y เนี่ยพี่ต้องการทำให้มันเป็นกำลังสองสมบูรณ์นะครับไปทบทวนนะกำลังสองสมบูรณ์ พี่ทวนให้นิดหนึ่งนะครับ หน้าลบ หลังทั้งหมดยกกำลังสองจะเท่ากับหน้ายกกำลังสองลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะครับนี่คือผลกำลังสองสมบูรณ์นะลบนะครับแบบลบแล้วแบบบวกล่ะนะครับ หน้าบวกหลังกำลังสองเท่ากับหน้ายกกำลังสอง บวก2หน้าหลัง บวกหลังกำลังสองนะครับลองทบทวนดูนะทั้งกำลังสองสมบูรณ์และผลต่างกำลังสองนะครับน้องจะได้ใช้แน่นอน ตรงนี้ครับ มาดูกันต่อ y ยกกำลังสองลบ 6y 2คูณอะไรได้6ครับ2คูณ3นั่นเองเพราะฉะนั้นตัวหลังคืออะไรครับคือ3ยกกำลังสองเท่ากับ9นะครับ ปึ๊บ ลบนะครับ จาก x ครับ y เรียบร้อยนะมันกลายเป็นกำลังสองสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับเรามาทำ x กันต่อ x พี่ดึงอะไรออกมาครับดึงลบ3ออกมานะครับในวงเล็บจะเหลือ x ยกกำลังสองนะครับลบ 4x นะครับเห็นไหมครับดึง3ออกมาเนาะดึง3ออกมานะครับ จะเป็น จาก 6x นะครับ ตรงนี้จะเหลืออะไรครับ 6x ดึง 3 ออกมาจะเหลือ ขออภัยนะครับ ตรงนี้จะกลายเป็น 2x นั่นเองนะครับ ลบคูณลบกลับมาต้องได้บวกเท่าเดิมนะครับ ต้องได้บวก 6x เท่าเดิม ลบ2คูณกับลบ3คูณกับลบ 2x จะต้องได้บวก 6x เท่าเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องกลายเป็นลบ 2x ไม่งงนะครับ บวก 2 หน้าหลังครับ 2 คูณอะไรได้ 2 1 ถูกไหมครับ ตัวหลังคือ 1 นั่นเองนะครับ 1 ยกกำลัง2ก็ได้ 1 เท่าเดิมนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นค่าคงที่คือ 9 พี่ย้ายไปอยู่อีกฝั่งเลยนะครับ จะกลายเป็นลบ9นะครับ ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะ ห้ามลืมตรงนี้เด็ดขาดนะครับ น้องทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์แสดงว่าน้องเพิ่มค่าบางค่าเข้าไปในสมการถูกไหมครับ สมการมันจะไม่เหมือนเดิม วิธีการที่จะทำให้สมการเหมือนเดิมนะครับ น้องเพิ่มเข้าไปแล้วต้องเอาออกด้วยนะครับ น้องเพิ่มอะไรเข้าไปบ้างครับ2คูณ9ตรงนี้คืออะไรครับ คือ 18 ถูกไหมครับ น้องเพิ่มเข้าไป 18 ก็เพิ่มไปอีกฝั่งด้วยครับ ก็บวก 18 เข้าไปนะครับ วงเล็บนี้น้องเพิ่มอะไรเข้าไปครับ เพิ่มลบ3เข้าไป อีกฝั่งหนึ่งน้องก็บวก 3 เพิ่มเข้าไปนะครับ สมการจะต้องเหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนแปลงไม่ได้นะ เปลี่ยนแปลงไม่ได้ ต่อไปนะครับ จัดรูปครับ จะได้2 y ลบ3ทั้งหมดยกกำลัง2ลบ3นะครับ x ลบ1ทั้งหมดยกกำลัง2ฝั่งนี้ครับลบ9บวก18เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ9นะครับ เหลือ9จากตรงนี้นะครับลบ3ลบ3นะครับ อ่ะพี่ขออภัยนะ ฝั่งนี้เราเพิ่มลบ3เข้าไปนะครับ อีกฝั่งตรงนี้เครื่องหมายก็ต้องเป็นลบ3นะครับ9ลบ3เหลือ6นะครับจัดรูปครับไฮเปอร์โบลาเนี่ยค่าคงที่ฝั่งนี้จะต้องเป็น1ถูกไหมครับ หารด้วย 6 ตลอดทั้งสมการครับ y ลบ3ทั้งหมดยกกำลัง2ส่วน3นะครับลบ x ลบ1ทั้งหมดยกกำลัง2ส่วน2เท่ากับ 1 น้องได้สมการพาราโบลาเรียบร้อยนะครับ ดูซิมันเป็นพาราโบลาตั้งอ่ะขออภัยนะครับ เป็นไฮเปอร์โบลาตั้งหรือนอนนะครับนำหน้าด้วย y ถูกไหม y เป็นบวกนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้จะเป็นอะไรครับไฮเปอร์โบลาแบบตั้งนั่นเองนะครับ พี่ขอวาดรูปให้ดูคร่าวๆนะ จะอยู่ประมาณนี้ปึ๊บนะครับปึ๊บประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ทีนี้ครับ เรามาดูครับจุด HK ของมันเท่ากับเท่าไหร่ครับ จุด HK นะครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ 1 3 นั่นเองนะครับ อย่าสับสนนะ จุด HK คือจุดที่ค่า h อยู่ที่ x ค่า k อยู่ที่ y นะครับ เพราะฉะนั้นจุด HK คือ 1 3 นะครับ อยู่ประมาณนี้ 1 3 โอเคไหมครับ HK คือจุด 1 3 ต่อไปครับ น้องต้องหาค่า c ออกมาถูกไหม นี่คือความสัมพันธ์ของค่า a b c นะครับ คือ c ยกกำลังสองเท่ากับ a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองถูกไหมครับ ความสัมพันธ์ของ a b c นะ ซึ่งนะครับ a ยกกำลังสองเท่ากับเท่าไหร่ครับ a ยกกำลังสองเท่ากับ 3 b ยกกำลังสองเท่ากับ2นะครับ เพราะฉะนั้น c ยกกำลังสองเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ 5 นั่นเองเนาะ เอา 3 บวก 2 ซึ่ง c คือ root 5นะครับ ค่า c คือ root 5 เพราะฉะนั้นจุดโฟกัสของมันครับ คือต้องลึกเข้าไปในไฮเปอร์โบลาถูกไหมครับ ลึกเข้าไปในไฮเปอร์โบลานะครับ มันคือจุดอะไรครับ 1 นะครับ 3 บวก root 5 และนะครับ 1 3 ลบ root 5 นั่นเองนะครับ นี่คือจุดโฟกัสจุดที่ 1 และจุดที่ 2 นะครับ พอเข้าใจมากขึ้นนะครับ จุด HK และจุดโฟกัสนะครับ เขาบอกว่า A เนี่ยเป็นจุดในจตุภาคที่1นะครับ จตุภาคที่1เนี่ยก็คืออยู่ ฝั่งขวาบนของกราฟอยู่แล้วนะครับ น้องๆ อันนี้จำได้นะ quadrant ที่ 1 2 3 และ 4 นะครับ เพราะฉะนั้นค่า quadrant ที่1เนี่ยค่า x y จะต้องเป็นบวกทั้งคู่นะครับ เขาบอกว่า A เป็นจุดในจตุภาคที่ 1 และเป็นจุดศูนย์กลางของวงกลม C ที่มีรัศมี 3 หน่วย ถ้า C นะครับผ่านจุดโฟกัสทั้ง 2 เห็นไหมครับ เขาบอกว่าผ่านจุดโฟกัสทั้ง 2 เลยนะ แสดงว่าวงกลมวงนี้ อยู่ในลักษณะนี้ครับ เห็นไหมมันผ่านจุดโฟกัสทั้ง 2 จุดนะ มันผ่านจุดโฟกัสทั้ง 2 จุดนะครับ แล้วรัศมีของมันคือนี่ครับ นี่คือจุด A นะ รัศมีของมันคือจากนี่ถึงนี่นะครับ นี่คือรัศมีของมันเท่ากับเท่าไหร่ครับ รัศมีของมันเท่ากับ 3 หน่วยนะครับ รัศมีของมันเท่ากับ 3 หน่วยถูกไหมครับ แล้วน้องสังเกตดีๆครับ จากจุดนี้จุด HK ถึงจุดโฟกัสนะครับ ห่างกันเท่าไหร่ครับ ห่างกัน รูท 5 นั่นเองนะครับ สังเกตรูปดีๆครับน้องๆ มันคือเรื่องอะไรครับ พี่ขอแยกมาเขียนอีกรูปหนึ่งนะ จะได้เป็นรูปนี้ออกมาครับ มันคือรูปอะไร มันคือรูปสามเหลี่ยมพีทาโกรัสนั่นเองนะครับ นะครับ มันคือรูปสามเหลี่ยมพีทาโกรัสนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับ ด้านนี้นะครับ จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ จะเท่ากับ หาเลยนะครับ เอา 3 ยกกำลัง2ได้ 9 ลบ 5 เท่ากับ 4 นะครับ ถอดรูทออกมานะครับ จะเท่ากับ 2 ถูกไหมนะครับ จะเท่ากับ 2 นะครับ เพราะฉะนั้น ระยะจากจุด HK ถึงจุดศูนย์กลางวงกลมหรือจุด A เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ 2 นั่นเองนะครับ ขอวาดให้ดูแบบชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะ นี่คือจุด ศูนย์กลางของวงกลมนะครับ นี่คือจุด HK เดิมเนาะ ปึ๊บ มันจะได้ออกมาประมาณนี้โอเคไหมครับ ซึ่งจุด HK จุดเนี้ยมันคือจุดอะไรครับ 1 3 แล้วระยะจากจุดนี้ถึงจุดนี้ระยะห่างเท่าไหร่ครับ 2 เพราะฉะนั้นจุด A นะครับ คือจุดอะไรครับ จุด 3 3 นั่นเองถูกไหมครับ เพราะมันอยู่บนแกน x เพิ่มมาอีก 2 หน่วยก็กลายเป็นจุด 3 3 นะครับ ลองทบทวนดูเองช้าๆนะ เพิ่มมาเป็นจุด 3 3 ตอนนี้น้องได้จุด A หรือจุดศูนย์กลางของวงกลมออกมาเรียบร้อยครับ แต่สิ่งที่โจทย์ถามหาคืออะไร เขาถามหาว่าระยะทางจากจุดกำเนิดไปยังจุด A นะครับ นั่นคือให้หา ระยะทางของจุด 2 จุดนะครับ น้องยังจำสูตรนี้ได้ไหม สูตรของระยะทางระหว่างจุด 2 จุดคืออะไรครับ รูทของ x 2ลบ x 1ทั้งหมดยกกำลัง2บวก y 2ลบ y 1ทั้งหมดยกกำลัง2นะครับ ให้ keyword อีกหนึ่งคำ นี่คือสูตรของเรขาคณิตวิเคราะห์นะครับ ลองไปทบทวนดูว่ามีสูตรอะไรบ้าง ที่เราควรรู้เกี่ยวกับเรขาคณิตวิเคราะห์นะครับ ให้ keyword ไปหมดแล้วนะ น้องต้องพยายามศึกษาทบทวนด้วยตัวเองด้วยนะครับ น้องได้จุดออกมาแล้วนะครับ จุดแรกคืออะไรครับ เขาบอกว่าจากจุดกำเนิด จุดกำเนิดคืออะไร คือจุด 0 0 นั่นเอง จุด A คืออะไรครับ คือจุด 3 3 นะครับ ระยะห่างของจุด 2 จุดครับ ก็คือ 3 ยกกำลัง2บวก 3 ยกกำลัง2นะครับ คือรูท 18 นั่นเองนะครับ ข้อ 4 ตอบ 2